วันนี้ก็อยู่คิมตันแทบจะทั้งวันเลยนะคะ นี่ก็พาอมยิ้มมาด้วยค่ะ อาการมันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ พาออกจากบ้านแบบจอยๆจ้า คุณสามีมาแล้วและมื้อเย็นวันนี้ก็มากินทงคัตสึอาโอกินะคะ ก่อนกลับก็จะมาแวะซื้อของกินที่วิลล่าไปด้วยนะ และตบท้ายก็มากินชานมไข่มุกร้านนี้ค่ะ คือแบบเดินผ่านหลายรอบแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเป็นชาที่มีกลิ่นหอมมาก
<laughs> น่ารักอ่ะ อยากกินชานมอยากกินชานม หิวข้าวแล้ว
และหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็เป็นอาทิตย์ที่ป่วยทั้งอาทิตย์เลยค่ะทุกคน เริ่มจากเป็นไข้ก่อนนะ นี่ก็เพิ่งเริ่มมาอาทิตย์ทำงานได้นิดหน่อยนะคะ คือ 2-3 วันที่ผ่านมากินยา กินข้าว แล้วก็นอนแทบจะทั้งวันเลย แล้วก็แยกตัวออกมาอยู่ที่คอนโดนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะ คือมีธุระต้องทำตอนกลางวัน แล้วบวกกับมีงานที่ต้องรีบทำให้เสร็จด้วย ก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเค เดี๋ยวกลับมานอนอยู่คอนโดคนเดียวก่อน เพราะรู้สึกว่าอยู่คอนโดมันทำอะไรสะดวกกว่าเยอะเลย
ฮัลโหลค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเพื่อนๆในเวอร์ชันเปื่อยๆนะคะ ก็เมื่อกี้เราลงไปซื้อของมาว่าจะเข้าครัวนิดนึง ก็เดี๋ยวจะมาทำอาหารเย็นทานนะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าแบบ มันยังไม่ค่อยดีขึ้นเลย แล้วก็อยากจะทานอะไรที่มันอร่อยๆหน่อยนะคะ ก็เลยมาตกที่มาม่าซะงั้น <laughs> มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ จากการไปซื้อของได้น้ำเต้าหู้มาทาน ไข่ไก่ปี้มันชี่เป็นบุนี่น้ำขิง นี่ปาท่องโก๋สังขยา อะไรกันคะเนี่ยที่ขยาดว่าไม่อยากอาหารนะ หมูนะคะ เป็นหมูสามชั้นอะคือแบบไม่ได้ตั้งใจจะซื้อหมูสามชั้น แต่ว่ามันไม่มีหมูสไลด์ที่เป็นพวกสันคอสันนอกอะไรอย่างงี้เลย แล้วก็ได้ชุดผักมานะคะ ชอบมากๆเลย คือแบบเวลาคิดอะไรไม่ออกซื้อชุดผักมา แล้วก็จับไปต้มๆก็คือจบ เท่าไหร่ดีอะทุกคน ถามชาวเน็ตก่อน เขาบอกว่าความอร่อยกลมกล่อมเลยนะ กลิ่นหอมของน้ำซุปไม่แตกต่างไปจากสูตรปกติแม้แต่นิด ก็เอามาม่าสิ เอ้า อร่อยเหมือนเดิมนะทุกคน สำหรับใครที่อยากกินมาม่าแต่ว่าก็กังวลเรื่องโซเดียมนะคะ ค่ะว่าที่เขาเขียนว่าลดโซเดียม 38% เนี่ยก็โอเคอยู่นะ
ได้เลิกอาบน้ำสระผมสักทีนะคะ หลังจากที่แบบไม่ได้อาบน้ำมาประมาณ 3 วันทุกคน นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จาก Doctor for Hair นะคะ คือเรารู้สึกว่าสเปรย์เนี้ยช่วยให้รากผมเราแข็งแรงขึ้น ก็เลยใช้ค่อนข้างเป็นประจำนะคะ รู้สึกว่าผมร่วงน้อยลงด้วย ไอเทมใหม่สำหรับแม่บ้านในการดูแลผมนะคะ นี่ก็เป็น Dyson Airstrait ค่ะทุกคน คือเนี่ยสั่งมาจาก Power Buy นะคะ 1 วันถึงอะทุกคน แล้วราคาดีมาก เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ
เดี๋ยววันนี้จะขอตัวไปพักแล้วนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยคิดไว้ว่ายังไงก็น่าจะดีขึ้นแหละ เราก็จะเริ่มมาตัดงานอัดงานแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทำงานอื่นๆที่อยู่ที่บ้านด้วย ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เครื่องกรองน้ำที่เราใช้เป็นประจำในช่วงที่เราป่วยนะคะ คือเราเริ่มรู้สึกว่าแบบมันดีมากๆเลยที่เรามีเครื่องกรองน้ำเครื่องนี้อยู่ในบ้าน คือเราอะพอป่วยแล้วเราก็เจ็บคอแล้วเราก็ไอ เราก็เลยพยายามที่จะจิบน้ำอุ่นบ่อยๆนะคะ เครื่องนี้เรากดน้ำร้อนแค่3วินาทีเท่านั้น มันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆค่ะทุกคน ช่วงที่เราป่วยนะคะ เราก็แยกตัวออกมาอยู่คนเดียวก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆ คือเรารู้สึกว่าแบบเรารู้ตัวเลยว่ามันค่อนข้างจะโซวีคมากทุกคน เราทั้งเหงาแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันป่วยก็พยายามดูแลตัวเองให้หายบวกกับมีงานที่ต้องทำให้เสร็จด้วย มันก็จะจริงๆก็เหมือนจะพักผ่อนไม่เพียงพอ มันก็เลยรู้สึกแบบโอ้ยอ่อนแอทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างจะช่วยเราได้มากๆเหมือนกันก็คือการเขียน journal นะคะคือเราเองก็พยายามที่จะมานั่งเขียน journal ทุกวัน เขียนทุกอย่าง เขียนอะไรที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็เนี่ยแหละเป็นรูทีนของเราช่วงกลางคืนนะคะ มันทำให้เรารู้สึกแบบได้มา rewrite ถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราช่วงนี้ด้วย ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะฮีลใจมากๆเหมือนกันนะ และนี่ก็เป็นหนังสือ3เล่มที่แคร์หยิบมาอ่านในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ป่วยแต่ก็ไม่อยากจะเล่นโซเชียลมีเดียเท่าไหร่นะ เวลาที่เรารู้สึกว่าแบบโอเคไม่ได้นอนแล้วก็หาหนังสือมาอ่านนะคะ ก็นี่เลยน่ารักมากๆในเล่มอย่างเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ มีข้อความที่ฮีลใจแล้วก็น่ารักมากจริงๆค่ะทุกคน ส่วนอีก2เล่มก็จะเป็นนิยายนะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ค่ะก็จะทำค่อนข้างจะบ่อยนะคะ ก็คือนั่งสมาธิค่ะทุกคน ค่ะจะชอบดูของช่องคนนี้นะ แล้วค่ะก็จะชอบนั่งสมาธิไปพร้อมกับเขา แค่วันละ10นาทีทุกคน หรือแบบนั่งก่อนนอนอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันทำให้เหมือนจิตใจเราแล้วก็สติของเราอ่ะมันผ่อนคลายมากขึ้น
นี่ค่ะทุกคนคุณสานะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะทุกคนเพราะว่าป่วยแล้วค่ะก็แยกตัวมาทำงานที่บ้านที่นี่ด้วย แต่คุณสาก็คือส่งดอกไม้มาจ้านี่น่ารักมากๆเลยวันนั้นก็คือเขาเอาข้าวมาให้ด้วยนะคะ ก็คือตอนนั้นเราแบบนอนอยู่ในห้องนั่นแหละ ก็กินยาแล้วก็นอนเพราะว่าป่วยอยู่ ก็คุณสามีก็เอาข้าวมาให้ แล้วก็มีช่อดอกไม้มาวางไว้ในบ้านให้ด้วยนะคะ
ขอมาอัปเดตชีวิตในวันศุกร์ที่ผ่านมากันนิดนึงนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์ชีวิตที่เหมือนกันเลยนะ คือวันศุกร์ของแคเนี่ยก็ตื่นมาแล้วก็ทำนู่นทำนี่นะคะ คือวันพฤหัสเนี่ยก็คุยกับคุณสามีแล้วว่าโอเคงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็อาการป่วยมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นคุณสามีมารับจากคอนโดแล้วก็กลับบ้านนะคะ ดังนั้นวันศุกร์ก็ตื่นมาเก็บของตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็ทำนู่นทำนี่จัดบ้านเก็บบ้านแยกของอะไรอย่างเงี้ยทุกคน จนประมาณแบบ บ่ายโมงกว่าๆประมาณน่าจะบ่ายโมงสิบห้า บ่ายโมงยี่สิบประมาณเนี้ยก็ยืนผัดข้าวอยู่นะคะ แล้วน้องสาวอ่ะก็คือน้องสาวมานอนด้วย เพราะว่าแบบไม่สบายน้องก็โอเคมาอยู่เป็นเพื่อนนิดนึง ก็หลังจากนั้นเนี่ยน้องก็เริ่มบอกว่าพี่เหมือนตึกมันโยกเลย แต่เราเองอ่ะไม่ได้รู้สึกตัวขนาดนั้น เพราะว่าเราก็เดินไปเดินมาแล้วก็ยืนผัดข้าวอยู่เหมือนมันน่าจะเริ่มสั่นนิดๆตอนช่วงแรกๆหลังจากที่น้องเราอ่ะรู้สึกว่าตึกมันโยกอ่ะคือน้องเราอ่ะนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงาน ส่วนเราเองอ่ะก็อยู่ในห้องครัวแล้วก็ผัดข้าวไปเนาะ เราก็เลยบอกน้องไปว่าแบบไม่ได้รู้สึกเลยไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าเราก็หันไปมองที่ม่านนะคะ คือเรารู้สึกว่าม่านมันแบบแกว่งๆนิดนึง แล้วคือตรงม่านที่เราหันไปมองอ่ะ คือมันไม่ได้แบบอยู่ในระยะที่แอร์มันตกใส่อะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็รู้สึกแบบงงๆนิดนึงแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยหันไปมองตรงระเบียงนะคะ คือตากผ้าไว้อยู่ แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยผ้ามันแบบโคงเคงโคงเคงหลังจากนั้นแหละทุกคน เราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบตัวเรามันโคงเคงอ่ะแบบเนี้ยแบบเนี้ย คือเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น แล้วสักพักอะค่ะแบบมันก็เริ่มมีเสียงแบบเสียงปูนแตกเสียงแบบโครมเสียงแบบแครกแครกอะหลังจากนั้นไม่นานก็รีบออกมาจากห้องเลยนะคะ ก็เปิดจากห้องมาแล้วก็เปิดบันไดหนีไฟวิ่งลงมาเลย จังหวะที่มันพีคมากๆก็คือระหว่างที่วิ่งลงมาจากบันไดหนีไฟทุกคน คือแบบปูนมันแตกไล่หลังมาเรื่อยๆค่ะ ปูนหล่นปูนหล่นปูนหล่น คือจังหวะนั้นอะเราแบบใจเสียมากๆนึกถึงหน้าคนที่เรารักแล้วก็แบบเราจะเป็นอะไรไม่ได้ขอให้แบบเราผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนแล้วที่เหลือเดี๋ยวว่ากัน มันก็วิ่ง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 ใช้เวลาประมาณแบบ2นาทีกว่าๆทุกคนจะลงมาถึงข้างล่างนะคะ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวแล้วก็คือพีคมากๆเลยสำหรับวันนั้น ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรแบบนี้เราก็ไม่อยากให้มันเกิดอีกเลย ก็ไม่อยากจะมีประสบการณ์แบบนี้อีกด้วย แต่ก็รู้สึกว่าโอเค ครั้งนี้มันคือบทเรียนสำหรับตัวเราเองนะ มันก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าภัยธรรมชาติแบบนี้มันไม่ได้ไกลตัวเราไปอีกแล้ว แล้วคือจริงๆอะเราเองก็ไม่ได้มีความรู้เลยว่าถ้ามันเกิดจริงๆอะเราจะต้องทำยังไงต่อ ตอนที่ลงมาจากตึกแล้วอะค่ะ ระหว่างที่นั่งอยู่อะเราก็นั่งอ่านเลยนะว่าแบบโอเค ถ้าเกิดแผ่นดินไหวควรจะทำยังไง สิ่งแรกเลยก็คือเหมือนที่เราเคยดูของช่องช่องหนึ่งอะค่ะ เขาบอกว่าให้รีบไปเปิดประตูไว้ เพราะว่าบางทีที่มันเกิดแผ่นดินไหวอะแล้วประตูมันปิดอยู่อะบางทีคานมันอาจจะหล่นมาทับประตูทำให้ไม่สามารถเปิดประตูได้ ซึ่งอันเนี้ยพอมาคิดจริงๆอะทุกคนมันคือแฟกต์เลยอะพอช่วงจังหวะที่ เราเองอะออกมาจากห้องอะค่ะ แล้วน้องเราลืมของแบบเหมือนหยิบรองเท้ามาไม่ครบคู่หนึ่งน้องก็เลยเปิดประตูไปเอารองเท้าอีกรอบหนึ่งจังหวะนั้นอะคานประตูอะมันหล่นลงมาแล้วทุกคน คือมันเลยทำให้จังหวะที่2ครั้งที่2ที่น้องหยิบรองเท้าได้แล้วปิดประตูอะประตูห้องเราไม่สามารถปิดได้แล้ว เราอะเพิ่งเห็นตอนที่เราเข้าไปเก็บของไปดูห้องอีกทีประมาณ4 ทุ่มก็คือแบบประตูมันปิดไม่สนิทเห็นได้ชัดเจนเลย แล้วก็มีบางห้องอะค่ะเขาไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้ เพราะว่าเหมือนคานมันหล่นประตูแบบทับประตูออกมา มันก็เลยแบบเขาเปิดประตูออกไม่ได้ ก็มาอัปเดตชีวิตคร่าวๆในวันศุกร์ที่ผ่านมาให้กับเพื่อนๆฟังกันนะคะสำหรับใครที่มีประสบการณ์แบบเดียวกันก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยมาอัปเดตกับแคร์ได้นะ และตอนนี้ครับก็อธิษฐานแล้วก็เอาใจช่วยกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้างานอยู่แถวจตุจักรกันขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้มากๆเลย
แล้วแคก็ขอปิดคลิปไปด้วยการเข้ามาเช็คห้องเก็บห้องแล้วก็เข้ามาเก็บของนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังเผชิญประสบการณ์เดียวกันอยู่นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะรักษาสุขภาพต่อจากนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้แม่บ้านไดอารี่ไปแล้ว บ๊ายบาย